นางสาวจุฑามาศ แก้วมี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสิเกา พร้อมบุคลากร เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดตรัง 25 ตุลาคม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสิเกา พร้อมบุคลากร รับฟังนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2565 จากเลขาธิการ กศน. ผ่านระบบออนไลน์
ปีการศึกษา 2564 และได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศออนไลน์ และปฐมนิเทศนักศึกษาเทียบระดับภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 การประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา กศน. ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 การจัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์และออนแฮนด์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสิเกา มอบหมายให้ครูรณรงค์ให้นักศึกษา กศน.อำเภอสิเกา เข้าร่วมการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด 2019 ณ โรงพยาบาลอำเภอสิเกา
สวัสดีครับ วันนี้ผมนายกำธร รายานะครับ จะมาเยี่ยมชมกลุ่มสนใจนะครับ การทำกระเป๋าผ้าด้วยผ้าปาเต๊ะนะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกมานะครับ มาร่วมกันทำนะครับ ณ ห้องสมุดอำเภอสิเกานะครับ เรามาดูนะครับ สวัสดีครับวิทยากร สวัสดีครับ แนะนำตัวให้กล้องหน่อยครับ
ค่ะ นางมนทนา ว่องวรานนท์ค่ะ มาสอนทำกระเป๋าด้วยผ้าปาเต๊ะค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณวันนี้ครับ คุณสุตาทิพย์ครับ วันนี้มาทำแล้วนะครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ ในการทำกระเป๋าผ้าปาเต๊ะนี้
ค่ะ ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างน้อยก็คือได้ใช้เป็นของตัวเองนะคะ อีกอย่างสามารถต่อยอดไปเป็นงานฝีมือค่ะ ไปขายได้ค่ะ
เราสามารถเอาไปจำหน่ายได้นะ ค่ะ ต่อไปนะครับ เราสามารถต่อยอดไปเป็นสินค้านะครับ ทำให้เรามีรายได้
รายได้เสริม
เสริมจากงานประจำนะครับ ค่ะ โอเคครับ
ท่าน ผอ. จุฑามาศ แก้วมี และคณะ ร่วมการนิเทศให้กำลังใจ กลุ่มทำอาหารขนมพื้นบ้าน กลุ่มกระเป๋าทำมือ กลุ่มการเย็บผ้า การเย็บกระเป๋าทรงโทรศัพท์มือถือ การเพ้นท์กระเป๋าจากกระจูด
งานการศึกษาตามอัธยาศัย ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ นิทรรศการส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านไลน์และเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอสิเกา กิจกรรมแนะนำหนังสือ กิจกรรมด้วยรักและห่วงใยก้าวไปด้วยกัน โดยการมอบเจลล้างมือให้ผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชน แนะนำแหล่งท่องเที่ยวอำเภอสิเกา ท่าเรือปากเมง ประตูเชื่อมสู่วงแหวนอันดามัน ลักษณะพิเศษของท่าเรือปากเมงใหม่ มีการออกแบบอาคารที่พักผู้โดยสารให้มีรูปลักษณ์คล้ายปลากระเบน ให้ส่วนของสะพานเชื่อมท่าเรือเหมือนกับหางปลากระเบนยื่นออกไปในทะเล โอกาสทางการศึกษา หาได้ที่กศน.อำเภอสิเกา